สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมภูเก็ตมาริออทรีสอร์ทแอนด์สปาในยางบีชนะคะ วันนี้มาทานบาร์บีคิวซีฟู้ด on the beach นะคะ อยู่บนหาดเลย ราคานะคะ 790 บวกบวกต่อหัวนะคะ เด็กต่ำกว่า 7 ขวบทานฟรี 7 ขวบถึง 12 นะคะ ลดครึ่งราคาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ภูเก็ต แมริออท รีสอร์ทแอนด์สปาในยางบีชไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้วันนี้ก็จะมีพวกซีฟู้ด grill ปลาหมึก อันดามัน prawn อันดามัน squid นะครับ แล้วก็จะมี station สำหรับหอยลวก หอยผัดพริกเผา ส่วน dessert ก็จะมีพวกที่เป็นเค้ก แล้วก็ภูเก็ต dessert รวมเข้ามาด้วยนะครับ ส่วน station ของสลัดเราก็จะมียำวุ้นเส้นซีฟู้ดนะครับ แล้วก็มีทั้งซาชิมิด้วย ก็ขอต้อนรับสู่บุฟเฟ่ของเรา
เรียบร้อยกันแล้วนะคะ วันนี้อิ่มมากเลย ซีฟู้ดสดมาก แล้วก็ บาร์บีคิวอร่อย พวกหมูไก่บาร์บีคิว แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาทานที่นี่นะคะ สามารถโทรมาสำรองที่นั่งได้ หรือว่า inbox ที่ Facebook ของโรงแรมได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ